ค่ะและขั้นตอนที่สำคัญต่อจากนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนเรียนแล้วล่ะค่ะน้องเลิฟ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างเนี่ยเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของคู่มือนิสิตค่ะและการลงทะเบียนเรียนค่ะ ก่อนลงทะเบียนเรียนนะคะ จะให้น้องๆนะคะ มาทำความรู้จักกับแผนการเรียนและหลักสูตรกันก่อนนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยจะได้เลือกรายวิชาลงทะเบียนเรียนได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ
สำหรับการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตรและแผนการเรียนนะครับ น้องๆสามารถไปศึกษาได้ที่ระบบงานทะเบียนนิสิต โดยเข้าไปที่คู่มือนิสิต หลักสูตรและแผนการเรียน หลังจากนั้นนะครับน้องๆจะต้องเลือกสาขาที่เข้าเรียน เลือกแผนการศึกษา โดยแผนการศึกษาของแต่ละสาขานะครับจะเป็นแผนที่ทางคณะกำหนดมาให้น้องๆลงทะเบียนเรียนในแต่ละภาคเรียนนั่นเองครับสำหรับภาพที่ขึ้นบนหน้าจอณขณะนี้นะครับนั่นก็คือตัวอย่างรายวิชาที่น้องๆนะครับจะต้องลงทะเบียนเรียนครับหลังจากน้องๆนะครับได้ศึกษาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าในแต่ละภาคเรียนมีเรียนรายวิชาอะไรบ้างนะครับให้น้องๆนะครับนำรหัสวิชาจำนวนหน่วยกิตไปใช้ในขั้นตอนของการลงทะเบียนเรียนต่อครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนในหมวดศึกษาทั่วไปค่ะ แล้วจะต้องเลือกอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาให้น้องๆกันค่ะ หมวดวิชาเลือกศึกษาทั่วไปนะคะ ก็คือหมวดวิชาที่แต่ละสาขาวิชานะคะกำหนดให้น้องๆ ต้องลงทะเบียนเรียน เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะ สามารถนำความรู้ในแต่ละด้านนะคะ ไปบูรณาการกับรายวิชาของสาขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อสังเกตนะคะ รหัสวิชาจะขึ้นต้นด้วยเลขศูนย์ สาม หรือ สี่ ตัวค่ะ และตามด้วยรหัสวิชานั่นเองค่ะ
สำหรับการเลือกรายวิชาศึกษาทั่วไปนะครับให้เป็นไปตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษาของน้องๆนะครับเมื่อน้องๆนะครับได้ศึกษาแผนการเรียนและรายวิชาที่น้องๆแต่ละสาขาวิชานะครับจะต้องลงทะเบียนเรียนนะครับต่อไปครับเรามาเริ่มลงทะเบียนเรียนกันได้เลยครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับในการลงทะเบียนเรียนออนไลน์นะครับน้องๆนะครับสามารถเข้าสู่ระบบเหมือนตอนบันทึกระเบียนประวัติได้เลยครับ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นการเลือกเมนูลงทะเบียนเรียนค่ะ ให้น้องๆนะคะ กรอกรหัสวิชาตามแผนการเรียน และกดค้นหาค่ะ จากนั้นนะคะกดเพิ่มรายวิชาและกลุ่มต้องการค่ะ เพื่อใส่ในตะกร้าการลงทะเบียนของน้องๆนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะค้นหารายวิชาและเพิ่มรายวิชาในตะกร้าให้ครบตามแผนการเรียนค่ะ กรณีเลือกกลุ่มการเรียนนะคะ ให้น้องๆนะคะ ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา โดยให้ติดต่อคณะด้วยตนเองค่ะ
และเมื่อน้องๆนะครับเลือกรายวิชาต่างๆเสร็จตะกร้าเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้น้องๆกดตรวจสอบรายวิชาหากวิชาใดนะครับขึ้นเป็นสีแดงนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงทะเบียนเรียนในรายวิชานั้นได้นะครับให้น้องๆกดลบนะครับและเลือกรายวิชาใหม่ขึ้นมานะครับ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการยืนยันการลงทะเบียนค่ะ เมื่อน้องๆเลือกรายวิชาครบแล้วนะคะ ให้ตรวจสอบรายวิชาให้ผ่านทั้งหมดแล้วก็จะต้องกดยืนยันการลงทะเบียนค่ะ และก็ขอเน้นย้ำน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าให้เลือกรายวิชาให้ครบก่อนกดยืนยันค่ะ และก่อนกดยืนยันการลงทะเบียนนะคะ ให้น้องๆตรวจสอบรายวิชาให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เมื่อกดยืนยันการลงทะเบียนแล้วนะคะ จะไม่สามารถแก้ไขรายวิชานั้นๆได้อีกค่ะน้องๆนะคะจะต้องรอจนกว่าถึงเวลาช่วงเพิ่มถอนรายวิชาตามที่มหาวิทยาลัยได้ประกาศค่ะ หากไม่กดยืนยันการลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับว่าน้องๆเนี่ยยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนนั่นเองค่ะ
การตรวจสอบผลการลงทะเบียนเรียนนะครับ เมื่อกดยืนยันการลงทะเบียนเรียนเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้องๆนะครับไปตรวจสอบสถานะ โดยไปที่เมนูประวัติเพิ่มถอนรายวิชานะครับ เมื่อน้องๆนะครับได้ลงทะเบียนเรียนเสร็จหมดแล้วนะครับ อย่าลืมไปดูตารางเรียนนะครับ หากมีข้อสงสัยตรงไหนให้ติดต่อพี่ๆทะเบียนนิสิตได้เลยครับ